แวะกัมพูชานิดหน่อย
ครับ
มันก็ยังไม่สะเด็ดน้ำดีนะแล้วก็ ในสภาก็มีการอภิปรายเรื่องนี้แต่ว่ารายละเอียดตรงชายแดนผมไม่พูดแล้วผมอยากพูดรายละเอียดเรื่องความสัมพันธ์ทางการเมืองแล้วกันเพราะว่ามันก็มีการอภิปรายในสภาคุณจิรพรก็อภิปรายคุณอนุทิน ก็มีการตอบโต้กันช่วงหนึ่งคุณอนุทินก็บอกว่าเฮ้ยผม ไม่เคยเจอคุณฮุนเซนนะมาเจอครั้งสุดท้ายก็ ครั้งล่าสุดก็ครั้งแรกก็สมัยตามคุณอุ๊งอิ๊งไปเลย
เจอครั้งแรก
แล้วจะมาหาว่ามีดีลลับหมายถึงว่ามันเคยมีคำพูดเป็นทฤษฎีสมคบคิดว่าที่คลิปหลุดออกมาเป็นเสียงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพรรคภูมิใจไทยอยู่เบื้องหลังคุณฮุนเซนทำไมรู้สึกว่า
คือ
ทายการเมืองแม่นจังสีน้ำเงินได้ประโยชน์จากคลิปเสียงนี้หมดเลย
มา ฮุนเซนเนี่ยมันเก่าอยู่แล้วเพราะ40 ปีอยู่ในอำนาจรู้จักพระผู้นำอาเซียนมาหมดรู้จักแม่ทัพในกองของไทยทั้งหมดรู้จักมหาอำนาจเกือบทุกคน
ครับ
ที่ผลัดกันมาเป็น <coughs> นายกหรือประธานาธิบดีเพราะฉะนั้นฮุนเซนเนี่ยเคี่ยวอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าสมคบคิดเนี่ยวันนี้เพื่อไทยที่พูดออกไปว่าภูมิใจไทยจะสมคบคิดหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
มันกลับมาเข้าตัวเองหมด
อืม
เพราะว่าคนไม่ไว้ใจเพื่อไทยในเรื่องคลิป
อืม
ไอ้คะแนนที่มันตกลงมาจนกระทั่งในที่สุดถูกถอดถอนเนี่ยก็เพราะเรื่องคลิป
ครับ
ที่แพ้ศรีสะเกษเนี่ยก็เรื่องคลิปแพ้อีสานใต้เนี่ยเขาเปิดคลิป แทบจะไม่ต้องปราศัยเลยแค่เปิดคลิปเนี่ยคะแนนก็มาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อไทย อย่าไปคิดอย่างนั้น
ครับ
อย่าไปโจมตีอย่างนั้นถ้าใช้ไม้นี้เข้าตัว
ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกัน คุณอนุทินก็อย่างที่เมื่อกี้พี่เทพไทยพูดอะ
ครับ
แกก็ขี่กระแสชาตินิยมอนุรักษ์นิยม ทหาร เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอนุทินเนี่ยวันนี้ยืนหนึ่ง
ครับ
จากโพลนิด้านะยืนหนึ่งฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับ
ถูกไหมฮะ
แทนพลเอกประยุทธ์เลย
เพื่อไทยกลับมาไม่ได้แล้วเพื่อไทยจะเป็นพรรคบ้านใหญ่
อืม
ที่จะต้องหาจุดยืนของตัวเองให้ได้
อืม
ถึงจะกลับมาได้
ครับ
แต่วันนี้เขามายืนฝั่งอนุรักษ์นิยม ฝ่ายประชาชนก็เป็นพรรคฝ่ายก้าวหน้าไป
ครับ
ก็สู้กันไป
อืมครับ
นะกระแสกระสุนอาจจะผสมผสานกันไป ทีนี้โจทย์ของคุณอนุทินมันยากตรงนี้ ซึ่งวันนี้โพลเนี่ยเขาน่าจะดีใจขึ้นคือจากพรรค เขาก็พรรค3คนเหมือนกัน
3
อืม
ถูกไหมปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ปาร์ตี้ลิสต์เขา
เขาไม่เคยคิด
กระแสเขาไม่ได้
เขาไม่ได้กระแสเขาไม่ใช่พรรคกระแสตอนนั้นก็มีแค่กระแสกัญชาไม่มีกระแสอื่น
อืม ครับ ครับ
วันนี้ถ้าเกิดคุณอนุทินสามารถสร้างพันพรรคกระแสได้เขาได้3 ล้านเสียงเหมือนที่คุณเทพไทยจะให้ประชาธิปัตย์ได้เขาได้10 คนเขาก็หล่อขึ้นเยอะเลย
อืม
ถูกไหมงั้นวันนี้คุณอนุทินก็ถือว่ายืนหนึ่งตรงนี้ณวันนี้นะ
ครับ
แต่มันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองได้เสมอพี่เทพไทยพูดถูก
ครับ
ใครจะไปรู้ยุบสภาขึ้นมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะอำนาจมันกลับไปที่ในมือประชาชน
อืม ครับ มองกัมพูชาไง
คือฮุนเซนเนี่ยนะที่บอกว่าสมคบคิดหรือไม่สมคบคิดทำไมฮุนเซนวิเคราะห์ว่า3 เดือนจะเปลี่ยนนายกแล้วแต่มันเป๊ะพอดีเนี่ย
อืม
คือฮุนเซนเนี่ยแกเสพสื่อไทยที่แกดูรายการเราอยู่
เกเซ
ใช่ๆๆแกเคยเอาคลิปเราไป
แกดู ดูรายการ
แกเคยเอาคลิปรายการไปโพสต์ใน Facebook เขาเลย
แกดูรายการแกรู้เรื่องหมดแกรู้ดีกว่าคนไทยซะด้วยซ้ำไปที่ไม่สนใจกันมันแกสนใจแกรู้หมด
อืม
ก็เมื่อก่อนแกก็มาช้อปปิ้งอยู่พารากอนเนี่ยเมียแก
ก็ตอนนี้เนี่ยแกมาเมืองไทยไม่ได้นี่เบาหวานแกขึ้นตาอยู่เนี่ยเพราะแกมารักษาเมืองไทยไม่ได้อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
มันแต่บอกว่ารู้แม่นขนาดนั้น
แกรู้หมดแก
รู้หมด
รู้หมดเพราะฉะนั้นแกวิเคราะห์ถูกแต่ว่าไอ้พรรคเพื่อไทยที่ออกมาเหน็บแนม มาเหน็บแนมคุณอนุทินเนี่ย
อืม
เพราะต้องการที่จะเขาเรียกจะเอาคืนเพราะโดนเล่นโดยกระแสฮุนเซนไง
ครับ
แล้วก็ย้อนสอนกลับไปว่าคุณนั่นแหละพวกฮุนเซนสมคบคิดกับฮุนเซน
อา
แม้ฮุนเซนจะเป๊ะได้ยังไงอะไรเงี้ยก็พยายามจะโบ้ยไง
อาๆครับ
แต่บวยไม่ออก
ซึ่ง มันไปไม่ได้
คนมันไม่เชื่อไง
อา
คุณไม่เชื่อไงเพราะคุณอนุทินแฉกลับไปอีกไง แฉกลับตอนที่จะยึดกระทรวงมหาดไทยไง
ครับ
เพื่ออะไรเปิดล่อนจ้อนไงก็
อา
เขาเรียกว่าอะไรขาดทุนน่ะไม่ได้กำไรอ่ะ
ครับ
สวนกลับคุณอนุทินคุณอนุทินก็พูดแล้วคุณอนุทินพูดก็แบบน่าเชื่อถือนะยืนบนโพเดียมแล้วก็พูดช้าๆแบบพูดไปพลางคิดไปพลางแบบว่าเหมือนกับว่าจำความเอาภาพที่ปรากฏอะตอนที่อุ้งอิงมาเจรจาขอกระทรวงมหาดไทยคืนแล้วจะให้รัฐมนตรีสาธารณสุขอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แบบมันสมจริงสมจังไง
แต่ถ้าเอาเฉพาะประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาเนี้ยเอาเฉพาะท่าทีที่คุณอนุทินพูดว่า กองทัพตัดสินใจไปเลย แล้วก็มีเหมือนพระเอกขี่ม้าขาวคือรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
ใช่
คุณศรีหศักดิ์ก็ไปแสดงบทบาทที่เวที UNGA
ก็ วางคนถูกคนถูกตัวถูกคนอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องอันนี้ต้องเห็นใจคุณอนุทินนะวันที่แกตอบนั่นน่ะ
ครับ
อำนาจแกยังไม่เต็มนะ แล้วผมคิดว่าในข่าวกรองที่เริ่มรายงานแกก็มีพรรคพวกเป็นจริงๆผบ.หลายเหล่าทัพเนี่ยก็เป็นเพื่อนวปอ.บ้างอะไรบ้างเนี่ย
ทหาร ครับ
คงรู้อยู่เหมือนกันว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเพราะเขมรเข้ามาประชิดเยอะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการที่พูดวันนั้นก็คือทหารจัดการไปเลย
ครับ
แต่วันที่เขาจะมีอำนาจเต็มจริงๆก็คือตั้งแต่วันนี้แล้วก็ การที่ประชุมสภาความมั่นคงวันที่2เนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดเขาออกมาวางยุทธศาสตร์ให้ อะไรที่เปิดต่อสาธารณะเขาเปิดได้อะไรที่มันเป็นยุทธศาสตร์ที่ต้องการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศและทหารเอาด้วย
อืม
ระบบการสื่อสารมวลชนเอาด้วย
ครับ
แล้วเขาสามารถโฆษณาชวนเชื่อได้การต่างประเทศสามารถชี้แจงกับต่างประเทศได้
ครับ
วันนี้คุณอนุทินก็จะมีภาษีที่ดีกว่าพรรคเพื่อไทยเยอะเลย
คือคุณอนุทินเนี่ยเอาละมืออาชีพกว่า
อืม อืม
อุ๊งอิ๊งเบ็ดอำนาจเบ็ดเสร็จกว่าทั้งสิ้น
ครับ
คือหมายความว่ารัฐมนตรีกลาโหมคุณอนุทินเลือกเอง
ครับ
บิ๊กเล็กไม่เปลี่ยนม้ากลางศึกเห็นไหมนอกจากนั้นไม่พอเอาเพื่อนบิ๊กดุลอีกวป
ใช่ อืม
61เสริมก็ไปเป็นรองนายกอีก
ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศ
ลองไปช่วย
รัฐมนตรีช่วย
อา
รัฐมนตรีต่างประเทศเห็นไหมล่ะเลือกเองอีกเสียศักดิ์อีก
สีหศักดิ์ ครับ
มืออาชีพอีกไม่ใช่เด็กหิ้วกระเป๋าใช่ไหมล่ะ
ไปว่าใครเขา
เอาแล้วก็การค้าชายแดนคุณสุปจี
เขาพูด ถูก
อาๆๆๆ
คุณสุปจีอ่ะคุณอนุทินก็เลือกเองอีก
อืม
แล้วคุณเจ้าอะไรเอากระทรวงความมั่นคงภายในคุณอนุทินนั่งควบอีก
ครับ
โหบูรณาการได้หมดเลยอ่ะ
อา
มันก็เลยแข็งกว่าของอุ้งอิงไง
ครับ
ไม่นับไอ้เรื่องวุฒิภาวะประสบการณ์นะ
ครับ
แต่ว่าดูโครงสร้างของอำนาจของกระทรวงคุณอนุทินเขาเบ็ดเสร็จเขาเลือกเองหมด
แน่น เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายผมคือด้วยกระแสโดยเฉพาะเรื่องไทยกัมพูชาที่มันผมว่าเป็นกระแสที่คนไทยสนใจที่สุดแล้วแหละ การจัดการแบบนี้ของภูมิใจไทยในเวลานี้และไปอีก4เดือนคิดว่าจะทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งเลยไหมครับ
ถ้าเขาบริหารราชการได้ในลักษณะนี้แล้วไปได้เรื่อยๆนะ เขาก้าวเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้
อืม
แต่ว่าผมว่ายังไงเนี่ยในเชิงกระแสเนี่ย ผมว่าเขายังแพ้ประชาชนอยู่นะ
พรรคประชาชนอ๋อครับ
พรรคประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ชิงที่หนึ่งคือที่หนึ่งที่สองเนี่ยภูมิใจไทยชิงกับพรรคประชาชน
ครับ
ขึ้นกับว่า ฝนตกหาใหญ่ไม่หาใหญ่ยิงแม่นไม่ยิงแม่นแต่พรรคที่3ที่4เนี่ยมันจะเป็นกล้าทำกับเพื่อไทยนะ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันมีขบกันอยู่2ระดับ ส่วนพรรคต่ำ10ก็ว่าไป
ครับ
สองขั้วสองซีกนะ
ครับ
ซีกที่เรียกว่าโอเคเสรีประชาธิปไตยนะ
อา
ผมก็คิดว่าพรรคประชาชนเขาเต็งหนึ่ง
ครับ
ผู้อนุรักษ์นิยม ผมก็คิดว่า พรรคภูมิใจไทยอันดับหนึ่ง
อาแต่เวลามาเรียงกันในกระดานจริงๆมันไม่เออ
คราวนี้มาเรียงกระดานเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าพรรคประชาชน นะมาที่หนึ่งแต่ว่าจะได้มากกว่าเดิมหรือไม่เนี่ยอยู่ที่สถานการณ์วันเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งในช่วงหาเสียง
มาที่หนึ่ง
ครับ
เพราะเลือกตั้งปี66ไม่มีใครคาดคิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะชนะพรรคเพื่อไทยได้
ใช่
แต่พอเจอกระแสมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงและพรรคเพื่อไทยอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
อืม
พรวดเดียวชนะเลย
แล้ว ต้องยอมรับนะอันนี้ไม่ได้ว่าคุณเท้งไม่เก่งนะคุณเท้งก็เป็นคนผู้นำฝ่ายค้านที่เก่งแต่วันนั้นอ่ะคุณพิธามันสถานะคุณพิธา
ครับ ครับ
มันซุปเปอร์สตาร์
กลายเป็นออปป้าไปแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้ว
อืม
ใช่เป็นซุปเปอร์สตาร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็
แล้ว
ดันทะลุ
มันมีหลายปัจจัย
ดันหลายปัจจัย
อืม
คราวนี้เนี่ยบอกเลยเดี๋ยวพรรคส้มดูอยู่ป่ะ
ดู
คิดถูกแล้วที่นะคุณเนี่ยเอาแคนดิเดตเนี่ย3 คนให้ครบ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าคุณเท้งตอนนี้นะได้22 พรรคได้
ครับ ครับ
33ไม่เท่ากับพรรค
อืม
แสดงว่าคุณด้อยกว่าพรรค
ครับ
คุณต้องหาคนมาเติมเต็ม
อืม
คุณก็ต้องไปเอาแบบสิริกัญญาคะแนนผู้หญิงมาเพิ่ม
อืม
คุณจะเอาแบบอาจารย์ต้นมาใส่อะไรเงี้ย
นักวิชาการหน่อย
ซึ่งทำให้มันเต็มไง
อา
ให้มันเต็มนะตลาด 3-4 ตลาดไงมันไม่เท้งมันไม่เหมือนพิธาซุปเปอร์สตาร์เหมือนดาราหนูมันอะ
แล้ว
คะแนนดาราเนี่ยมันได้ไปแล้ว 20% คะแนนฟรี
เขาเข็ดด้วย
อืม มาโดนสอยเร็ว
เกิด ถูกสอยปั๊บเนี่ยมันไม่มีคนแทน
ใช่ ถูกต้อง
ปิดเกมเลย
ซึ่งจริงๆมันไม่แฟร์เลยนะจริงๆในระบบรัฐสภาเนี่ยนี่เขาอยู่ระบบรัฐสภามารู้ดีรัฐบาลล้มเนี่ยผู้นำฝ่ายค้านควรจะเป็นคน
อืม
เป็นนายก
ที่ตั้งรัฐบาล
ใช่
อาควรจะเป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง
แต่วันนี้พอผู้นำฝ่ายค้านไม่อยู่ในบัญชีรายชื่อ
ไม่มี
มันก็เลยไม่มี
มันก็เลยไม่มี
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญอันนี้ควรจะแก้
อา
แก้ได้ก่อน
มาหลายมาตราสิหลายมาตรา
ประชามติประชามติให้ผ่านก่อน
ไม่ใช่สิ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีวิธีแก้รัฐธรรมนูญอยู่
แก้รายมาตรา
แก้หลายมาตราได้
ได้แต่ว่าแล้วต้องแต่ไม่ว่าแก้รายมาตราต้องผ่านสวสีน้ำเงิน
ผ่านสวก่อน ซึ่งไม่รู้จะผ่านได้ไหม